สวัสดีค่ะโลตาก้าหัวเลยเจ๋งส่งไปตาก้าไทย 今日炒魚肉炒荷蘭豆、扁豆，วันนี้จะผัดถั่วลันเตา อันนี้เนื้อปลาบดนะคะ เราเอาไปลวกน้ำให้สุกก่อนนะคะเนี่ย魚肉啊淥咗熟淥熟咗嘅要嚟炒嘅啊。 <coughs> 蒜蓉กระเทียมสับ ถั่วแปบถั่วแปบถั่วแปบนะคะ 扁豆嚟炒啦，好簡單，ผัดง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ทำกับข้าวง่ายมากเลย มาถึงตอนทำกับข้าวให้ดูเช่นเคย วันนี้กับข้าวง่ายมากเลยวันนี้ วันนี้เอาง่ายๆจ้ะวันนี้ไม่ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ วันนี้ วันนี้ขอขอกินแบบง่ายๆจ้าทำง่ายๆแล้วกันนะคะ โอเค ใส่กระเทียมสับเข้าไป ใส่กระเทียมสับเข้าไป ท้องไง ผัดก่อน ใส่ปลาเข้าไป ผัดง่าย ผัดง่ายๆจะใส่ปลาเข้าไปเลยปลานี้เราเอาไปลวกก่อน เอาไปลวกให้สุกก่อนนะคะ 放啲魚肉落去，啲魚肉淥咗啊，淥熟咗啊，放落去炒一炒兜，เอาไปผัดให้ออกเหลืองๆนิดหน่อยนะคะ 炒一炒 โอเค โอเคใส่ถั่วลันเตาเข้าไป ถั่วลันเตาผัดเลย ถั่วแปบถั่วลันเตาหรือว่าถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบ โอเค พริกไทย อูจิ้วฟัน พริกไทยนิดนึง ซอสน้ำมันหอยนิดนึงวันนี้ใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะ นิดเดียวใส่ไปเยอะประมาณนี้นะคะครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลหลอดที่ทองหลอดโฮเยาหลอดเฮยหลอดที่ทอง โอเค ใส่ซีอิ๊วนิดนึงซีอิ๊วสีเหยาล่ะ โอเค ใส่น้ำมันงานิดนึงซีอิ๊วหมาเหยาละ โอเค ผัดเลยผัดเลย วันนี้ผัดก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะวันนี้นะคะ ปกติแล้วผัดผัดผักจะไม่ใส่น้ำมันหอยแล้วปกติแล้ว วันนี้ใส่นะคะวันนี้นะคะ โอเคง่ายๆเสร็จเรียบร้อย ใส่จานได้เลย ง่าย โอ้ง่ายมาก ง่ายๆผัดผัก ถั่วแปบหรือว่าถั่วลันเตาผัดเนื้อปลาจ้าง่ายๆนะคะ